โอ้โหน้าเล็กเดินมาที่ คลองตรงนี้ฮะนะ เจอผักโขมยักษ์ นี่ฮะ กำลังออกดอกเพียบเลย โอ้โห ก็คือเป็นวัชพืชฮะนะตรงนี้ไม่มีใครเขาเอาไปใช้ทำอะไรฮะ สมัยก่อนนึกถึงตอนสมัยเป็นเด็กเนี่ยเอาไปเลี้ยงหมู นี่ แต่วันนี้น้าเล็กจะเปลี่ยนแผนเอาไปเลี้ยงปลาเพราะเราไม่ได้เลี้ยงหมูแล้ว ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ วันนี้มีอาวุธนะ นี่ ชั้นเยี่ยมเลย ของ น้องที่แผนกเขานะเดี๋ยวจะเอามาฟันต้น ผักโขมเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงปลานะ คือวัชพืชอยู่ในสวนโรงพยาบาลเนี่ยมันก็รกใช่ไหมฮะเนี่ย ถ้าเราช่วยกัน ทำความสะอาด วันละนิดวันละหน่อยนะหรือว่า เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์มันก็จะมีค่าสูงสุด ปล่อยทิ้งไว้นี้มันก็เป็นวัชพืชทำให้มันรกนะ หรือว่าถางทิ้งก็ อาจจะกลายเป็นปุ๋ยได้นะแต่ว่า น้าเล็กคิดว่าเอาไปเลี้ยงปลาดีกว่า เดี๋ยวจัดการถางเลย นี่ดู อีดาบ ดูสิว่าใช้ได้ปะ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ นี่ สับเลย นี่ นู่น อีกต้นอีกต้น ต้นใหญ่ๆอวบๆเนี่ย นี่ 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 มีมดแดงด้วยโอ้โหเอาไปก็ลำบาก ได้เยอะพอสมควรฮะเป็นหอบแหละ ก็คิดว่าปลาคงอิ่มไปหลายตัวนะ นี่ฮะ ใหญ่ๆเลย อ่อนๆอย่างนี้ชอบฮะนะปลา กินได้ทั้งแม้กระทั่งลำนะเขาสามารถที่จะแทะได้ เต่าก็ชอบเหมือนกันอ่ะไปให้อาหารปลากันดีกว่า น้าเล็กมาถึงคลองแล้วนะ มีคนกำลังให้อาหารปลาอยู่เดี๋ยวรอให้ เขาอิ่ม หอย ขนมปังก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน คน มาเลี้ยงให้ขนมปังกินขนมปังไปก่อน นะสงสารเต่าฮะไม่ทัน นะ ดู ปลาเยอะฮะตะเพียนเยอะมาก นี่ ดู ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วสงสารเต่าไม่กินไม่ทันปลานะน้าเล็กเอา นี่โยนไปดีกว่าโน่น ลงไปเลย ก็เริ่มทยอยมากินกันละนะ ก็ยังมีอาหารขนมปังกินกันอยู่นะก็เลย ไม่ค่อยสนใจ อาหารเจ เต่าเริ่ม หันมาแล้วหันมาแล้วนี่ เต่าบอกโอ้อย่างนี้ไม่ต้องไปแย่งกับไอ้ เจ้า พวก ปลาตะเพียนฮะ กินแบบนี้ดีกว่าสบายใจ นั่นนะ อ้าวไม่สนใจ อ๋อจะได้กินไหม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  โอ้ เอาแล้วเว้ยน่าได้กินได้กินได้กิน นะ ที่ว่าเป็นวัชพืชอยู่ในสวนเราเนี่ย ก็สามารถที่จะเอามาให้ เป็นอาหารปลานะ คือ ปกติเราจะ ถ้าเป็นสมัยเด็กนะเล็กก็จะใช้เลี้ยงหมูเอาไปต้มฮะ ไปต้มใส่รำ ก็เป็นอาหารหมูไป เพราะว่ารำบางทีมันหายากเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มปริมาณนะ ต้องใช้ทั้งข้าวทั้ง ไอ้ ผักขมด้วยนะ แต่วันนี้เราเอามาเป็นอาหารสดของ ปลากันนะเป็นอาหารเจเลย ก็ทยอยกินฮะนะ ค่อยๆกินกันไป นะเพราะเมื่อกี้น่าจะ เจอขนมปังไปก็ อิ่มพอสมควรนะ อาหารเจก็ไว้ทีหลังก็ได้ นะฮะคอย กัดกินทีละนิดทีละนิดนะสบายใจฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็ พามากำจัดวัชพืชที่อยู่ในสวนของโรงพยาบาลแล้วก็เอามาให้ปลากันนะมาให้ปลาให้เต่ากินกันก็ นู่นฮะนะเห็นไหมนะ ตอดไปเรื่อยๆนะกินไปเรื่อยๆ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ